สวัสดีครับ นี่คือพ่อนะครับ
สวัสดีค่ะนี่คือบนหนึ่งเนี่ย
และนี่ก็คือน้องคนเล็กนะครับ นี่คือน้องคนโตนะครับ ชื่อคนนี้ก็ชื่อชวิตมุ่งอวยพร คนที่เอาเท้าขึ้นมาเนี่ยนะครับ ชื่อจีรากรมุ่งอวยพรนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าโตหรือยังนะครับ ถ้าโตแล้วเนี่ย
แต่ยังเด็กอยู่
เอ่อ ไม่รู้ว่าตอนโต ไม่รู้ว่าตอนโตจะดื้อหรือว่าเป็นยังไงนะครับ
ส ต็อปรีบ
คนนี้น่าจะดื้อหรือเปล่าไม่รู้ อีกสิบปีข้างหน้ามาดูกันนะครับว่าคนนี้จะเป็นยังไง คนนี้จะจะเกเรหรือเปล่าไม่รู้นะครับ วิดีโอคลิปนี้จะเป็นที่ระลึกดูไว้อีกสิบปีข้างหน้า
นี่ก็ผีกระสือนะครับ
ไม่รู้ว่า จะทิ้งพ่อกับแม่ไปไปไหนแล้วนะครับ
ที่ผีกระสือครับ
มีสาวๆตั้งแต่กี่ขวบไม่รู้ เอาไว้ให้ลูกดูตอนโตนะครับ
อู้ อียิปต์โบราณนี้
หวังว่าชวิตจะจำพ่อได้เนาะ
อียิปต์โบราณ
ถ้าดูวิดีโอนี้อยู่แปลว่าพ่อก็ไม่รู้จะแก่ถึงตอนไหนแล้วนะครับ
นี่ครับภาษาอียิปต์โบราณครับ
โอเคนี่คือน้องนะครับ จำตอนเด็กๆไว้นะครับ ตอนโตไม่รู้เป็นยังไง โตขึ้นมาน่าจะลืมพ่อหมดแล้วล่ะ
ภาษา อียิปต์
โอเค อันนี้ก็คือชวิตนะครับ ที่เดินไปเดินมาอยู่ ตอนโตก็คงจะไม่คุยอย่างนี้กันแล้วล่ะ น่าจะไปอยู่ต่างประเทศกันหมดนะครับ คนนี้น่าจะไปอยู่แอฟริกา คนนี้น่าจะไปอยู่ญี่ปุ่น เอาไปอยู่แอฟริกาใช่ไหมลูก
ไม่ใช่อยู่ประเทศไทยแหละ
อ่าไม่ใช่อยู่ประเทศไทยนี่แหละ <laughs> นะครับ จับไว้ เดี๋ยวจะลงในโซเชียลนะครับ ไว้ตอนโตไม่รู้ว่าจะได้ไหม นี่คือลิปอ่อนตอนที่เด็กๆ เอ่อ ตัวเด็กๆอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าตอนโตมายังจะใช้อยู่หรือเปล่าเนาะ อีกสิบปีข้างหน้า ไม่รู้ว่ายังลิปอ่อนยังอยู่หรือเปล่านะครับ เอาไว้ตรงเนี้ยนะ อันนี้คือลิปอ่อนของพี่คนโตนะครับ อันนี้ขนม โตขึ้นไปจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้นะ พ่อบันทึกวีดีโอไว้นะลูก อีกสิบปีข้างหน้าไปดู จำไว้ว่า พ่อบันทึกไว้ให้ อีกสิบปีข้างหน้าหนูไปเอามาดูนะลูกว่าเป็นยังไง ไม่จะบังพ่อทำไมอ่ะ
แล้วก็ต้องดูใน iPad ของพ่อ
เดี๋ยวพ่อจะให้ขึ้น YouTube ดังไปเลยเอาไหม
บีบ
ขึ้นทีวีเอาไหมลูก
บีบ
เอาไหม เอาไหม ขึ้นทีวีเลยไหมลูก ดังไปเลยไหม เอาละ เดี๋ยวจากนี้ไปนะครับ จะไปอยู่บนทีวี ก็อยากให้ทุกคนติดตามบนทีวีนะครับ ขอบคุณมากครับ